เราโจร
สร้า
จรวดเว้ย
แอบดูกระโปรง
วันนี้มันอยู่กับผม VIP TV ผม VIP TV นะวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Roblox นะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม เอ้ยพี่โจรสร้างจรวดหายไปไหนอ่ะ ก็เดี๋ยว เจ้าสร้างเดี๋ยวจะเข้ามานะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะ มา เราเล่นก่อนดีกว่า ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เล่นมานานนะนี่ไงมี normal กับ hard ด้วย normal ดีกว่า นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ วันนี้ล่าสุดก็นานแล้ว เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ อ้าว เฮ้ย
อ้าวเจ้าโจร
เจ้าสร้าง เอาใหม่เอาใหม่พวกเราโจร
สร้าง
จรวดวู้ฮู
ไปลงเลยดีกว่าพี่เฉลียว
ไป อะไรอะอะไรวะเอาอะ
อ้าวเดี๋ยวจะลงตามลงไปไว้หนึ่งจะเปลี่ยนชุดก่อน
เฮ้ยมีเอเลี่ยนแสงอย่าลงมามีเอเลี่ยนกับเพนนีไหว
ขอเปลี่ยนชุดเป็น เอเลี่ยนเรืองแสงก่อน
เอเลี่ยนเรืองแสงเหรอ
ใช่ มันจะได้คิดว่าเราเป็นซอมบี้ไง
อ๋อเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ยขอได้ไปร้านมีร้านค้าด้วย
มีที่วิ่งเร็วด้วยอ่ะ
เจ๋งเจ๋ง เจ๋งนะเนี่ยเจ๋งนะเนี่ย
จะไปที่วิ่งเร็วอ่ะแต่ต้อง VIP
ไปลงล่างกันมาผมขอเล่นเป็นมุมมอง
ไปดีกว่าฉันเป็นเอเลี่ยน
World Eye View นะ ขอไปเล่นเป็นมุมมอง World Eye View นะครับผมนะผมถนัดมุมมองนี้ เอาล่ะมาตรงนี้เราต้อง
เมื่อกี้ต้องเห็นตัวอะไรเดินผ่านไปไม่รู้อะ
ผมไปเอาปืนก่อน
เมื่อกี้ต้องเห็นตัวอะไรเดินผ่านไปด้วย
ไม่สนครับผมไปเอาปืนเฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยสวัสดีครับ
เอ็นเดอร์แมนเป็นเอบอก
ไอ้ตรงนี้มันทำอะไรเราแค่มันแล้วมันทำอะไร
เอ็นเดอร์แมนตามหลังมา
โอเคเซ็งหนีอะไร
มีไฟแล้ว
ไปอันนี้น้องผมนะจำไว้อันนี้น้องผมนะถ้าไม่ได้ตกใจเนี่ยใครตกใจอะ
อ๋อห้องนั้นเหรอโอ้ย Scream เมื่อกี้เจอ
ปืนอยู่นี่
Scream ด้วย
อะไรอะ
เมื่อกี้เจอ
ปืน
Scream ตรงนั้นอะ
ครีมอะไรอะ
มานี่มาเร็วเร็วโซนิกไหม โซนิกปะ
คมคมใส่มันดิ
เร็วเร็วมาเร็วขึ้นมาเอาปืนกัน
เดี๋ยวขอคมคมใส่โซนิกดิ โซนิกคมโซนิกโซนิกคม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 
มาขึ้นมาเอาปืนเร็วเอาปืนที่ยายกันนี่กัน
โอเคโอเค ได้เลยได้เลย อยู่ตูนุย ปากกูปากกูตึงตึงปากกูตึงตึง ปั๊บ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 
อุ้ย
สวย โอ๊ย อะไรเนี่ย ติดติดกับดักลอย
กับดัก
ยอด ยอดเลย
ไปทำไปเปิดประตูเปิดมันเปิดยัง
ดูก่อน
ปิดยังใบพัดอะ
มันปิดแล้วมันปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ผมเล่นกันอย่างช่ำชองนะเล่นกันอย่างช่ำชองแต่ยังไงก็ใช้อยู่ปืนเดียวเดียวเดียวอยู่ดีอะ
เพราะปืนนี้มันเล็งยากใช่ไหม
มาใช้มือกลก็ได้มา ไป
ไหนต่อไปไหนต่อ
เราปืนที่ห้องเลื่อยอ่ะ
โอเค
อุ้ยนี่ประตูอะไรอ่ะ
ได้เลยได้เลย
เนี่ย
ว่าแต่นี่อะไรอ่ะ
ปุ่มอะไรอ่ะ
นี่มันเป็นประตูลับแสดงอันนี้เป็นประตูลับ
อุ้ยพี่ซามันเอาแก้วมากด
แต่มันรู้วิธีเข้า
น้ำได้ด้วยอ่ะ
เหรอโอเคไปต่อเลย
นี่ห้อง
โอเคโอเค
อะไร87482จำไว้พี่ซันเผื่อมีรหัส
87482โอเค87482 87482โอเค
เอ้ยเมื่อกี้เจอฆาตกรวิ่งผ่าน
87482 87482 87482 87482 87482
ตัว โมอุ้ยเจอฆาตกร Enderman
87472 87472จำไว้ตามสนุหิมะไปก่อนแซง
เอานี้มาตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยเจอ robot เจอ robot ดาวอะ874อะไรนะ
87472
ฮะ
ฮะ87482
ฮะ
อ่ะฮะอะไรนะ8742อะไรสักอย่างอะไรมันมีเลข 2อ่ะ
เราต้องลงไปวะ ข้างล่างมีอะไรอะ
โอ้
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้จะโดน
เราจะหล่นลงมาในควันเลยเนี่ย
สังก็หล่นต้องตายละ
โอ้ย
เมื่อกี้มันภาพลวงตา
เหมือนกันเลย
เฮ้ยไม่
คุณครับเมื่อกี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยเมื่อกี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เอ้ยผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลย
เรื่องแสงมาช่วยเลย ไปเลย
รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไป
จะมาแอป ฆาตกรปิด
หยุดตูมุยหยุดตูมุย
ทำไมจะเดินออกมาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
โอเคเราไปต่อดีกว่า
พี่แซน
แซงหยอดตูมุยมิสันไปเอาปืนก่อนแล้วฉันจะมาช่วย โอ้ยซอมบี้มาไงเนี่ย เดี๋ยวพี่สันไปเอาปืนแล้วเดี๋ยวพี่สันจะมาช่วยนะแซง
โอ้โอ้อ้าว อ้าวตายแล้ว ฉันไม่ต้องปิดประตูขังไว้
หยอดตูนุย รอให้ฉันได้ปืนก่อนเถอะ รอให้ฉันได้ปืนก่อนเถอะ
ด้านนอกมีเต็มเลยอะ
เป็นแค่ไหนก็ไม่สู้ฉัน
กำลังวิ่งเข้าไปช่วย
ตาย ตายเฉย ตายเฉย มา ตายเฉยตายเฉย โอ้โหเต็มไปหมดอะไรเนี่ยตายเลยนาน
อ้าว 87482เนี่ย87482พูดถึงแล้ว
เดี๋ยว
ไม่เจอสถานการณ์ของผม
สมัครเลยเดี๋ยว
ใครเปิดห้องโซลิดทิ้งไว้เนี่ยโอ๊ย
ไป ไปหา shotgun ตรงนั้นมันในห้องใต้ดินอะที่เราลงต้องลงลิฟต์อะ
เดี๋ยวฉันจะไปเอาของก่อน ใช้ในพวก shotgun โอ้โห shotgun อันนี้แรงมาก
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้ Leatherface เนี่ยอึด
ทำไมยิงไม่ได้
ไม่รู้ไอ้ Leatherface โคตรอึดแบบไม่จะบอกเลย
โมไอดีจบ เอาจะเด้งจะเด้ง จะสังคนเล่นต่อไปไหมถ้าเป็นแบบเนี้ย
ควรเล่นต่อเลยแซง โอ้โทรศัพท์ดี ต่อไปครับทำอะไรต่อครับทำอะไรต่อต่อครับต่อครับ เฮ้ย ไมเคิลจอห์นโบลิ่งเหรอ โอเคได้อยู่ เฮ้ยว่าไงแซง
นั้น พาจะไม่เอาปืนหน่อย
ได้ มาเดี๋ยวเจอลูกซองพระราชทาน
พระบาทสมเด็จเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไปต่อไปต่อ
ใครเปิดห้องโซนิกทิ้งไว้โอ้สครีมโอ้
จอก ไปปืนเลยแซง จะเฝ้าให้
มาแล้ว
ไปที่ไหนต่อไป shotgun ต่อปะ เที่ยง
ประกันที่ห้องใต้ดิน
โอเคไป
ที่ต้องลงลิฟต์
หยุดตูนุย
87472
ไปต่อไปต่อ เฮ้ย โอ้ยจะตายเลยอ่ะโอ้ยหนามเต็มหน้าเลย หนามเต็ม
ลงลิฟต์ไปลงลิฟต์ไปลงลิฟต์
พี่เซนปีกสันโคตรเกะกะเลยอ่ะ
ลงลิฟต์เร็ว
ปีกสันเกะกะมากจริงๆ ปีกสันเกะกะมาก
โอ้ยฉันมันแฟชั่นไง
แฟชั่นอะไรล่ะ
ทำไมตัวมันยังกระโดด
เดี๋ยวโดนคมคม จะไปทางนี้แล้วก็มาทางนี้แล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็เจอตรงนี้ ต้องอะไร ไม่ หยุดตูนุย
โดนรถไฟตายนะใช่ใช่ผีด้วย ไม่เกิดสันเนี่ย
เราจะตัวเรา
ไม่ใช่หรอก อาบแล้ว
อาบแล้วเรียบร้อยอยู่ มาเจอปืนละ
ไป
มาเจอปืนเจอปืน
ลงมาทางออกเร็วลงมาตรงที่ทางออกปลอม
ตอนนี้นะครับเราเจอปืนละ
ไป ไป
มา เจอปืนแล้วเราก็เจอทางออกด้วยไป
ลงมาลงมาลงลงมาลงมา
ทางออกปลอมหรือทางออกจริงก็ไม่รู้
ปลอมมั้งแบบเนี้ย
ปลอมชัวร์เตรียมตัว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 
นี่ไงปลอม ถือปืน
เตรียมตัวได้ถึงเวลาเตรียมตัว
ชึบ
เวลา
อ๋อ
อ๋ออยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
ชึบชึบ
เราอยู่ตรงนี้
นี่มันก็ที่เดิมไม่ใช่เหรอวะ
ยอดตูนุย
นี่ทางนี้มาลองทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ยังไม่เคยไปเลย
เดี๋ยว ไม่ใช่จะคมคมแต่คมคม ไม่ได้
อ้าวพี่ซัน
คมตึงๆ
ส
เฮ้ยแซงครับ
ว่าซังออกแมปดีกว่าวะ
อยู่ไหมครับคุณสร้าง
ไม่อยู่ครับ
โอ้
ผม หลุด
งั้นผมขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้แหละครับนะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอากลับมาแล้วเหรออ้าวเอาโอดลาเลย
ใช่
อ่ะงั้นเราเดี๋ยวพอแค่นี้ไปก่อนนะ
ไปต่อไปต่อนะ
เราพอแค่นี้ไปก่อนนะครับนะบ๊ายบาย
เรามาต่อไอพีต่อมาต่อที่ทางนี้นะเนี่ยพี่ซันเนี่ย
ใช่เราต้องมาถอนที่ทางนี้นะครับ EP ต่อไป EP ต่อไปตรงนี้
อันนี้อะไรปุ่มอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ต่อหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ถ้าเข้าใหม่คือมันจะเริ่มใหม่หมดเลยนะครับนะมันจะเริ่มใหม่หมด
อันนี้มันปุ่มอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหนลองกดอีกรอบดิลองกดอีกรอบดิอยากรู้อยากรู้ ก่อนเราจะทำอย่างเงี้ย
ต้องมีใครไปกดสักคนอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวฉันไปกดเอง
ไปไปไม่ได้เดี๋ยวซังไปสำรวจให้
กดตรงไหนวะ เนี่ยเหรอ
เออ ไม่ใช่แดงแดงแดงมั้ง
แดงแดงแดงเหรอ นะครับนี่ครับ
โอ้
ว้าว ทุกคนอยู่ไหมแล้วก็ทำอะไรอ่ะเนี่ยเหรอเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
เอาดิกดดิ
เราอยากรู้อยากรู้อยากเห็นตัวอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเสกเราโอ้ยพี่ซันทำไมต้องมาหมาช็อตอ้าวพี่ซันจะด้วยอ้าว
ฉันกำลังใช้ลูกซองพระราชทานฆ่าผี
โอ้ประตูวาร์ป มันคือประตูวาร์ป
โอเคโอเคสรุปว่าตรงนี้นั่นคือประตูนะฮะอ่ะ
มีที่นอนด้วย เฮ้ยเอ้ากุญแจ เอาใครเรียกเข้าไป ไม่
ว้าวกลับมาเหรอว่าไง
มันจะวาร์ปไปเรื่อย
อ๋องั้นเราขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้แหละบ๊ายบาย
มีทีวีด้วยเอ้ยอะไรอ่ะ